สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่คนเด้อพี่น้องเนี่ยพ่อๆกับส่งน้องอันน้องบ๊อบดีเปิดกิปให้พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอัเนหลังจากทีผ่ากันบุกบืนสู่ทนอย่างสูทชนสี่พุครับพ่อพ่อเห็นปลาใหญ่เขาจังมากเนาะสี่และกระเฟืนั้นเดซอยเขาปพ่อพ่อพ่ปุูดท่านอีกคนสู่ ตัวหาส่วิบปุ๊บจนได้เวลาเลยพี่น้องเอ้ยกลับมาบบดนี้ต้มปลาบบดนี้เอาสิต้มปลาเนี่ยพี่น้องอันนี้แม่นปลาเอียงปลาเน็ตปลาเน็ตครับปลาใน็ตครับปลาใน็ตครับฉีดมันหันเข่าอันนี้เนาะพี่น้องแลเอาไปก้อยเอ๊ะ ก้อยงามกบหนึ่งก้อยซามหนึ่งก้อยซามหนึ่งพี่น้องสีมันนี่แบ่งก้อยส่วนพวกเป็นกลางมันแหละกับหางมันเอียงขนาดพี่น้องแล้วก็เอาไปตบตบซุ่มกันเหมือนแรกพี่น้องใส่ได้บล็อกกันไหมน้ำฝนแต่ว่าล่ะใส่เลยรถ

มุกไข่ปลาปุมุกไข่ปลาเนาะมุกไข่ปลาปลาโตเฮาอันนี้อะไรพี่น้องโตเฮาก่อยโตเฮาตุ่มแหละมีไข่ไข่คือสีร้ายเนาะไข่เป็นโลโอ้หตัวหนึ่งไข่เป็นโลโอ้โลปลาตัวหนึงปลาตัวมันโลอ่อนขนาดน้มุกเอาเนาะไข่มานน่คือสีแซบ กว่ามากินก่อนปลา่พอหันยันเรามาขามยันเราบ่ได้มี่ยกกได้มันาะก็มันเดือเข้ากับแบ่งข้าเมื่น้อยนึงเมื่ออาหารแล้วโออมันอืมือมันสุกเท่ากับบได้เมื่อฟันเแน่นั่นแหละ Doanh nghiệp của người ta mẹ chọn trẻ tôi có thể để, để mẹ ừ. đi tôi. Hoa trọng nha, đại, Ủa, cười, cười, cười nha. Chị, y ừ. ừ, đã ừ. không gì hết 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 กลือเดีะแทหน้ากับ้าขวมยนะอันนกฮ่าปลาเลยเนาะมยแหงบอมโมยไดจนจัดได้ปลาตัวสา้นี้เาไปเกี่ย้เนาะฮากินมันจำ้ยำอีดวาสิขมบุกคิดได้ว่าสิมาได้ปลาเนี่ยปอนนี้มูนอ้นนั่นเนาะเล็นปลาปลาตำมาจะหาอีกแล้วฮะหาหาบ่อยที่ได้มี่ชองตูคนนี กลปลาาแหลสอ,อนัะแงลึสนะองจคู่นึ่งสอ,นนนองนน้องจะีเชียรเพี่น้องมืแรกนี่ได้ไ,ไ,ได้อาหารดีกินแล้วปลา,า่ปต้มปลาพี่น้องต้มปลาโอ้หอมเลย เออปรุงเลยเดี <t os> ๋ยวใจะปรุงอี้ันเท้าสิมึงน่องไนเป็นจกับปรุงนี่ก้อยได้นี่้ขันงออขั้นนข้าออกนำข้าวออกนะคือน้องแรงใจดีเอากเฮ้าแซแสนำมันา กับเกลือฮะนะแล้วหั่กับขันออกเนี่ยมันสีแข็งรซงเอาเออมักซังน่ะหั่นกับนี่ได้หั่นบะเหลามาขูดก็ใส่มักซังแซ่แตะได้หั่นซังมาใส่ันน่นะไปชิมปะชิมยุ้ยใส่ถึงไปชิมไปเอามาไปเก็บมาจัดมา เซอกตปากเสรใช่มะขามตมค่่อย่างไอ้ใส่ก็มาใส่อีกมาแหละซีนปลาจะพูดวซีนนตุ่มซีหนังปลาเลยนะซีหนังปลาน้ำในน้ำซุปนี่แต่ใส่อะเจ้นิดนึงเกลือ แล้คนมักดีเยปลาับตมปาก็พดแล้วไปนองเลยน่น่เเ้งนั่นข้าเค็บดนสิบบุบจเอาเค็มเข็มมันัสิบบาทมั้งเอาเต็บังเอาหนวดเอาหนวดนั่นหนวดขนเหนวขนเนะบอเจ้าใช้เกลือใหญ่มันเค็มบอัน บาวนใช้ประดนิดนึ่งเมื่เสเ็นจังในันอยกับบุคคลูลมันหนาวเลค่ะเนี่ยอมาใสี้องใส่มากสังหมใ่ดห้อเดือดไปี่น่มางกใส่่ม้่ีแล้วมาณนี้คันแล้วก็ก่อยได้เลยบแิดูว่าห้องส่อ ใช่เอามาใส่มาอันนี้เนี่ยวสั่งสั่งเคยกินกระสิมนี่มัได้มบอมินดอกมันบดมินมาสั่งกช็บอมาสองมามาใส่ก้อยเน่เอาเอชางอานันใส่ก้อก็ลเอาไปใส่ก้อไปเี่ยมมันิสมมันสมได้ม

าาแบบ่แบปด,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 ดีแบดีเนาะแ่บไปดิอืมไอ้สบายดีใด่เลยเดี๋ยวสีมากก็ไอ้แบบนี้พี่น้องหลังจากทีขั่นน้ำม,มันออกเรียบร้อย

luôn <laughs> khẩu cái hiu khẩu Thầy Thằng đeo bằng nằm chín khẩu đeo chăng hò đó Chín khẩu đeo chăng hò má hả, kiêm má hả, khẩu đó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นั่งกินอยู่เดินเด้อเนาะเยี่ยมฮะเออเขามากินแม่เด้อเออไปกินอ้าวเออตาหันใหญ่มันอยู่น้องเด้อใช่ปอไปน้องมาปอไปกระโปกนันเขาเขาไปยง่ไม่ได้เขาไปยง่ไม่ได้ ก๋ากระสีด้คือกันเนี่ยปลายำแดงกันไม่เล่นไหนมาเคลือกอีกปลาที่ไหนไปลองไอคิวเขาแห้งกินเขาตรงเดียวพุ่นแหละแต่มือเส่านี่ฮะเด็ดเขาฮันเด็ดเขาเส่ากินแต่ตอนนั้นมันพอกับเธอจะกินแนวอื่นกับก้ากระสีก่อยปลาเลยเว้ยกับย่างคากินก่อยปลาก็เลยถ่าคระสี้ายคือกัน บาสุกการาเธนมาสาบบาสุกไอปักเสตังแตพวกตังเต้ซองซ้ำมือ double head น่ะเนน้อยฮะเออย่เินอยสุดเซนอกนกอยู่ห้อง เม h, ื i̇şte <can <can ่อยใช่แล้วเลยวากปงแต่บอหมอนะปงแม่ตักปลาเดกใส่ให้น่เออตักหนังหลวปลาเดกให้แ่เสะเเด๋อวไอ้อ ใส่พักลงไปก็มีสีสันหน้าตาเ <Okay. S 1> ด่นขึ้นมาเลย oh, <paid> เผ็ดเ้ยเพ้อเผ็ดปะป้าไวบนำปลาแมงพักเวลาเขาเอาไปขวบอะไรเขาใส่อีกทีนึงเอาซีบเลยเอาสิบเบื่อง่ออีกปานมากยิ่รว่ารถแทบแบบชิมเบื่องไฮไลทแล้วชิมเบื่ง อ้าซิมดฟิมือเอียงวะเอิเอียงวะไม่เท่าชิมฟิมือไม่เท่าบข้าวเนาะมันสีข้าวยังเฮ้ยชิมบ้างแต่มันเสะพอนีเทอ้เี่ ใส right? like ่ปอีบ่ไม่ต้องใส่เบอรนีใส่เบอนี้หกันสมาม้ออ่างาปั้กเอาอมาใส่บ่อแม่น้ำอันนั้นน้ำตบเฮ้าหันนะน้ำตกนหมอตักใส่ตักเอา อนจองนี้นีจองนี่นีตั้งใจจะจาดจะจองไหมจองสองสองจองด้วยรู้เนี่ยไปหาคุณสัตย์แบ่งเอาไว้ยานเพจปวดปะเมนเดะอยานี่ไม่กินอลยตรงนี้กีพอแล้วเนาะ ผีก oh, ับ ok พ yeah. ่อแลเพ่อนไข้าแเฮ็ดแกอยู่มาเพ่นก่อนข้าาเพ่นเสแล้วเอามาหมัเคื่อหมอโอ้โหอย่านี้แต่แสียแบนี้สิมาอยู่เป็นน้ำมัน่เป็นไหนเนาะ ดมนใี่จแตกใจอเามันเบิดนียเบิดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก่อยบาดิกมาเอิบกันมาพี่น้องมากินซุ่มกันแบบนี้ด่โทหาอยู่นี่เอิบผ้ากันมากินซุ่มกันเรียบร้อยแล้วบาดิกาก่อยเฮาไปดิ นี่แต่ถ้าคนมาร่วมกันนพี่นอ้องแบ่งนีตัวนี้ตัวนี้แบ่งขวดขวดเดน้องตัวไหนเนาะผด้มาซุปก็กินซุปได้ใมาดิบก็กินตัวดิบพนาอ ทชิมกันขอไฟเดาพีนะ่น้องชิมนิดหนึ่งอือือีจ <c oughs> อยอันนี้มอตกพี่น้นงองแสบยนาด ักเตรียมจานเตรียมยังแล้วไปเลยพี่น้องเตรียมผักเตรียมพักแล้วไปเลยมีแต่ถาพนมาบกะกินเลยแบบนี้ก็ไม่น้อยดเหมอนเด้อเออน้อยกว่าไปก็คือกว่าไตักแล้วพี่น้องตักตกตักตกให้พี่น้องเบิ่งตก

แบ่งตัวขัดดนมดิให้เขาหนักหรือว่าแบง่งบอ๊อบผุดอยากข้ามันมาใหม่ดีแบ่งใส่อันนั้นวะเนาะใส่ทงวะโบผ้าตักบุดกันปลาเน้นหมอเนี้ยปาา้าไปป้าดีกว่าใช่ไสมบูรณมันมาใหม่ดีกะแบง่งจยอะน,น้อยวะขับไปไหวป,ไปมือนีออกมากินอยู่นอกพี่น้องกินข้าวนอกบ้าน,น,นกิว่า่านไนสบายพี่นอกก้นนองสำหรับ มาเป็นยังตักแบบก่อนดีพี่เนอตักต้มเขาบอกได้กินปลาใหญ่จยะสิจ้าเผื่อได้พี่เนองปลาธรรมศาสตร์ปลาตัวใหญ่ปลาธรรมศาสตร์มาแม่ยายน่นอนไข่มันกแต่อดี้ พี่หลอกวันน yes. ี้นางกินอยู่กลางเดินเด้อโอ้น้องอ้นสบายดีนะน้องอ้นบายดีใดบีดดีนะสาปานนึ่งนิ้วอ่าสายปานน้องอ้นน้องอ้นพี่สบายดีป่าลูก มามาพี่รองวันนี้ต่างล่องกันเด้วอวออ้อาหารดีพ่าจะได้องกนไดนบัน้ำต้มกันจะเอาตุ่มโอองเอ้อาหารดีวันนี้มาเด้อต่มปลาต้มปลา ไกินองแทไกิน้องแทมาพี่น้อง <c oughs> โอยน้องอดกดด้วยนะนะเอาพิ่นนั่งขาง้างขางเลยบ๊อบบี้เาเด้อพี่น้องคนมาเบิดเท่านี้นาะพี่นอ้องแต่ว่า <c oughs> ผู้ใดบ่มาเฮากะมันบได้เบิดวาดเดียวหรอกจงอยู่พี่น้องอาว่งออกข้าง่ะ มาเด้อพี่น้องกินขวกันเด้อมาพี่ดาอาชิบอมาพี่อน้องวกนเขาน้ำกันพี่น้องมันเอาเบิ้งซีให้พี่น้องเบิ้งมึงบอบิหุนตตเนี่ยาต้ยุบเบงบ่บิยุบขับ่ายตี่ญยแล้ววันนี้แปแป เอยเนาะเมอแดียานอนปานถยาสลบิ้น่อน่นกบ้างบหน้าคบตาพี่น้องมือนี้มาเด้อเด้อพี่น้องมาเด้ขเน้ำกันเปิดไอโฟนเนาะบอก่บอกบอกหน้าบอกใครอามาใครอย่าม้อ่างขอเ

ตบปากระเด็นปาตบปาตบปากรดโดดโอดนั่งๆดีๆทอดคือตบตบไปอยูเดีไม่ได้เหรอไม่โดนเหรอนี่ให้อั้งตันอยู่เอออืมอ้าวเหรอเออไม่สบายเหม่อแม่เหม่อแม่ ตมปลาก็แซ่ี๊ยบแม่บอกคืนกินกระเทียมไหมน้ำตกอันนี่อันนี้ยุบงนตกยุบอันนี้นี่ยุบแซ่บแซ่บนี่เอาชะเนีามกินน่งเงางโอ้หมักจับแก้วจับแก้วใช่เอาไปลงดีๆนดีๆนี่กจานน่

อ้พี่โอ๋นั่นไอ้พี่บอลนั่งอนน่ามากเลยชุมากเลยน่ามากเลยบอสมาแล้วบอสบอสบอสแคปประธานบริษัทหลับตาดีจังหลับตาดีจคุณมาสะแต่บอส

เล่นดินล้วก็ไปนอนที่นอนไม่ไหวของมันมันเร่นไปักมันไหญ่พี่มันตัอยาไ้วได้บอสจอดตละจบลตังตังของแฝงของแฝงข้าใบอสคาบอสคาบอส ต0งไปัดเนี้ยกกรแพาคือกระพานตังยังตังเนตังเนาะเล็กกแพะอันะไรตอนนี้กะพากินอีเบอล้วพี่น้องเ้ยพาซุกมาน้ำลังกินน้ำลังยังชีเห็ดหมูกระทะกินอีกบริษัทเกือบสั่งี่จะเอาองเอาใส่ไม่ได้ใจใส่กเาเลยกิน เอาแหละพี่น้องฟาดกันกินอิ่มไปเละกันที่เดียวจบกลิปไปเพียงจำนี้แหละเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจทุกทีทุกคนพี่น้องอที่เข้ามาติดตามการรับชมพวกเราจจบคลิบเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสหรับคลิปนี้สวัสดีบาย,บาย